ชุดประปาสนามมาทำการตรวจสภาพความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนจำนวน9นายถึงพร้อมแล้ว
ชุดประปาสนามทุกนาย ได้รับการสั่งการจากผู้บังคับบัญชานะครับในการเตรียมการช่วยเหลือประชาชนหากเกิดสถานการณ์ที่ถึงขั้นที่จะต้องได้รับการร้องขอนะครับก็ขอขอบคุณที่แสดงถึงความพร้อมของหน่วย